เรียกได้ว่าช่วงนี้ Predator ออกอาละวาดนะครับ เพราะล่าสุดทาง Adidas พวกเขาได้ทำการเปิดตัว Adidas Predator TEAMGEIST ซึ่งมีแรงบันดาลใจมาจากลูกฟุตบอลไอคอนิกของ Adidas ในช่วงปี สองพันหก แต่ก่อนที่แอดมินจะมาฝอยให้ฟัง แอดมินต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและช่องพระชาแนลหน่อยแล้วกันนะครับ ในที่สุด Adidas พวกเขาก็ขุดแรงบันดาลใจมาจากคลังข้อมูลของพวกเขาจนได้ โดยครั้งนี้พวกเขาทำการเปิดตัว Adidas Predator TEAMGEIST รองเท้ารุ่นที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากลูกฟุตบอลโลกของ Adidas ในปี สองพันหก ถ้าใครเป็นสาวก Adidas คงจำลูกฟุตบอลสีทองดำผสมกับสีขาว สุดคลาสสิกของฟุตบอลโลกปี สองพันหก ได้ ซึ่งลูกฟุตบอลดังกล่าวถูกใช้ในทัวร์นาเมนต์สุดตื่นตาตื่นใจหลายทัวร์นาเมนต์ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นการยิงจุดโทษ และไฮไลท์ประจำทัวร์นาเมนต์นั้น ก็คือซินเนดีซีดานนำศีรษะไปโขกผู้เล่นของอิตาลีโดยเจ้า Predator TEAMGEIST ได้นำภาพความทรงจำเหล่านั้น กลับมาอีกครั้งหนึ่งในรูปแบบของ Adidas Predator ยี่สิบห้า พร้อมกับมีการปรับปรุงส่วนต่างๆของ upper หลายจุดด้วยกัน ด้วยส่วนบนประกอบไปด้วยตัว upper ที่มีสีขาวสด ในขณะที่แผ่นพื้นและโลโก้ Adidas รวมถึงลิ้นรองเท้า มีเฉดสีทอง และแถบสามขีดอันทรงพลังจากทางแบรนด์ Adidas ที่มีลักษณะเป็นสีดำก็ทอดยาวไปถึงด้านล่างพื้น นอกจากนั้นบริเวณชุดพื้น มันก็ยังมีแถบสีดำคาดตั้งแต่ปลายเท้าจนถึงส้นเท้า ซึ่งมันดูคลาสสิกเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเชือกรองเท้าก็ถูกจับคู่ให้เป็นสีดำเหมือนกัน นอกจากนั้นยังมีการซ่อนลูกเล่นด้วยการพิมพ์สัญลักษณ์ของ TEAMGEIST ไว้บริเวณข้างเท้าด้านในของตัวรองเท้ารวมถึงคำว่า Predator และปีพศอย่าง สองพันหก ที่ถูกซ่อนเอาไว้บริเวณแถบยางยืดของลิ้นรองเท้า โดยรายละเอียดของรองเท้าคู่นี้ยังเหมือนกับรองเท้า Predator ยี่สิบห้า แทบจะทุกประการ โดยมาพร้อมกับเทคโนโลยี Hybrid Touch สองจุดศูนย์ และรู้ไหมครับ มีตำนานนักเตะคนหนึ่งมาช่วยในการออกแบบรองเท้ารุ่นนี้ นั่นคือราอูล กอนซาเลส อดีตนักเตะของสโมสรเรอัลมาดริดซึ่งเขานั้นใช้ Adidas มาตลอด โดยเฉพาะ Adidas Predator โดยทางราอูล กอนซาเลสได้กล่าวว่าความสัมพันธ์ของผมกับ Adidas Predator นั้นมีความพิเศษมาก เพราะ Predator เป็นรองเท้ารุ่นที่ผมนั้นสวมใส่มาตลอด แถมมันยังอยู่ในความทรงจำร่วมกับผมอีกหลายทัวร์นาเมนต์ในอาชีพการค้าแข้ง และรองเท้ารุ่นนี้ มันก็ทำให้ผมยิงประตูได้มากมายในอาชีพการเป็นนักเตะ และรองเท้า Predator TEAMGEIST รุ่นนี้ มันถูกนำเอาส่วนที่ดีที่สุดของรองเท้าในไซโล Predator มารวมเอาไว้ และลูกบอล TEAMGEIST ซึ่งเป็นลูกฟุตบอลของฟุตบอลโลกปี สองพันหก มันก็เป็นลูกฟุตบอลลูกโปรดของผมเหมือนกับรองเท้า Predator และผมก็หวังว่าแฟนๆสาวก Adidas คงจะชอบรองเท้ารุ่นนี้เหมือนกันกับผม และในตอนนี้มันก็มีนักเตะหลายคนที่สวมใส่รองเท้า Predator TEAMGEIST แล้ว ไม่ว่าจะเป็นจูดเบลลิงแฮม เปรดี้ โมราตา ใครที่มีความเห็นยังไงเกี่ยวกับรองเท้ารุ่นนี้ก็คอมเมนต์มาบอกแอดมินหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้คงต้องจากกันไปก่อนก่อนจะจากกันไปแอดมินต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและช่องพาราชาแนลหน่อยแล้วกันนะครับ